ครับจากบทเรียนเมื่อกี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้การ ทำให้บอร์ดเคลื่อนที่แล้วเราก็ยืนไปกับบนบอร์ด นะครับรู้จากการทำให้บอร์ดแฟตนะครับโดยการใช้เท้าหลังนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการวางเท้า ขวางทั้งคู่นะครับเพื่อใช้ในการบังคับทิศทางได้ด้วยทีนี้ นะครับส่วนการบังคับทิศทางเนี่ยผมจะยกยอดไปอีกบทหนึ่งนะครับบทนี้เราจะแค่ฝึก วางเท้าขวางแล้วก็เวลาจะลงเราก็กลับมาตรงเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับเนี่ยครับอันนี้คือวางตรงใช่ไหมครับตอนขึ้นเสร็จพอขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็จะบิดเท้าหน้า มาอยู่ท่านี้นะครับเพื่อจะใช้ในการ control แต่ว่าเราจะยังไม่ control นะครับเราจะอยู่กับที่ แล้วเราก็ พอเราจะลงเราก็บิดกลับคืนท่านี้นะครับบิดกลับคืนท่านี้แล้วก็ยก เท้าหลังลงก่อนนะครับเท้าหลังเนี่ยมันวางขวางอยู่แล้วเป็นรูปตัวทีอยู่แล้วนะครับ เราจะฝึกแค่นี้ก่อนก็คือหมายถึงฝึกให้เราคุ้นเคย ตามที่ผมบอกนะครับคำว่าคุ้นเคยก็คือร่างกายเราเนี่ยทำเองโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเกิดอาการอะไรต่างๆโดยที่เราไม่ต้องคิดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขึ้นปุ๊บนะครับ ทิ้งน้ำหนักลงขาหน้านะครับย่อตัว ฟืบยกขาหลังขึ้นเป็นตัวทีเสร็จแล้วก็บิดเท้า หน้าให้อยู่แบบนี้นะครับโดยเราจะใช้เท้าหลังนะครับ ในการ control ให้บอร์ดแฟตนะครับ ยืนแบบนี้นะครับทีนี้ลงก็บิดกลับปุ๊บแล้วก็ลง เห็นไหมครับ พอได้แล้วก็ทำให้รู้สึกมั่นใจนิดนึงนะครับมั่นใจนิดนึงแล้วก็ ทิ้งน้ำหนักลงเท้าหน้าย่อตัว นะครับย่อตัวโน้มตัวไปข้างหน้ายกเท้าหลังขึ้นบิดเท้าหน้า เนี่ยให้อยู่อย่างนี้นะครับเท้าหลัง control ให้บอร์ดแฟต ทำ แล้วก็ลง นะครับ แล้วก็ขึ้นปุ๊บยืนบิด เอาใหม่เอาใหม่ ทิ้งน้ำหนักปุ๊บย่อตัวโน้มตัวข้างหน้า ยืดขาหลังขึ้นปุ๊บขึ้นไปวางแล้วก็บิด นะครับบิดเนี่ยบิดแบบนี้นะครับ บิด อันนี้พยายามจะถ่ายก็เลย ไอ้นี่นิดนึงนะครับเนี่ยให้อยู่ท่านี้นะครับพอจะลงเราก็บิดกลับ นะครับ ไม่ค่อย วาง ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาหน้า ย่อตัวโน้มตัวไปข้างหน้าขาหลังขึ้นฟืบแล้วก็บิดขาหน้า ครับแบบนี้ ทำจนกระทั่งมันเป็นอัตโนมัติพอจะลงมันจะบิดกลับเองโดยที่เราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยบิดเท้าตรงนะแล้วก็ลงมา แบบนี้นะครับเราถึงเรียกว่าคุ้นเคยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าคำว่า familiar นะครับก็คือฝึก ความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ นะครับ ตอนนี้เราได้อะไรไปบ้างแล้วมาทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือเราสามารถ คุ้นเคยกับการเอาเท้าขึ้น นะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้แล้ว นะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้และข้างหลังเป็นตัว T ใช่ไหมครับลงได้ นะครับลงได้เราได้ และเราได้การขึ้นยืน ปึ๊บ ขึ้นยืนปึ๊บบิดเท้าเห็นไหมครับบิดเท้า ลงก็บิดกลับลงนะครับเราได้มา กำลังจะเลี้ยวได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย เราแค่ตรงอย่างเดียวใช่ไหมครับที่เราทำบทเรียนบทนี้นะครับปึ๊บ ตรงไปอย่างเดียว อันนี้เดี๋ยวเราจะฝึก เลี้ยวได้แล้วนะครับก็คือ การบิดเท้าไปวางขวางเพื่อเตรียม control ทิศทางแล้ว นะครับก็เดี๋ยวว่ากันในบทต่อไปครับ